โอเค ล่าสุดนะคะ นาราก็ออกมาโพสต์ขอโทษ แล้วก็พร้อมที่จะรับผิดชอบต่างๆนะคะ ถ้าแบบว่าเจ้าของแบรนด์คนไหนแบบไม่พอใจอยากได้อะไรยังไงก็สามารถที่จะบอกเขาไปได้นะคะ ก็ตามรายละเอียดข้างต้น ทีนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องของการจ้างนาราแล้วกันเนาะ ส่วนตัว ส่วนตัวนะ อันนี้ส่วนตัวมองว่าอย่างนี้ ถ้าเราเป็นเจ้าของแบรนด์ ซึ่งเราก็อาจจะเป็นเจ้าของแบรนด์ในอนาคตก็ได้ ใครจะไปรู้ อาจจะพัฒนาอยู่ ทีนี้ เรารู้สึกว่าถ้าเจ้าของแบรนด์คนนั้นน่ะ มีเงิน มีงบมากๆ การจ้างนาราในลักษณะของการสร้าง awareness สร้าง สร้างชื่อแบบให้แบรนด์มันมีแฮชแท็กแบบมีกระแส เราว่าเหมาะ อันนี้ อันนี้ส่วนตัวก่อน ความเห็นส่วนตัว สมมติถ้าเราเป็นเจ้าของแบรนด์ เราก็จะ ถ้าเราจะจ้างนารา เราคงต้องมีตังค์มากๆ และโยนก้อนนี้ไปเลย แล้วก็บอกว่า โอเค ยูไปทำให้มันดังแล้วกัน แต่เราไม่หวังเรื่องของการ turn มาเป็น turn มาเป็น เขาเรียกอะไรอะ turn มาเป็น เอ่อ รายได้อะ หมายถึงว่า turn มาเป็นยอดขายอะ เพราะเรารู้สึกว่ามันทำงานคนละแบบกัน แต่ถ้า turn มาก็ดีอยู่แล้ว ในฐานะของคนเป็นเจ้าของแบรนด์ และคนเป็นคนจ่ายเงิน คนขายของยังไงก็อยากขายของได้ แต่เราเชื่อว่ามันไม่ได้คลิปที่นาราทำทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการแกล้ง การทำกระแส การทำอะไรก็ตามแต่ มันได้ยอดวิว มันได้ชื่อแบรนด์ติด มันได้ให้คนเห็นแบรนด์ของคุณจริงๆ ส่วนเรื่องการตัดสินใจซื้อ เราว่ามันไม่ได้จบที่คลิปที่นาราทำ มันจบที่ตัวแบรนด์ว่าเขาเข้าไปดูแล้วเนี่ย แบรนด์น่าสนใจขนาดไหน สินค้าเป็นอย่างไร ถูกไหม เรา เราปฏิเสธไม่ได้นะว่าเราดูคลิปที่เขาปักตะกร้า หรือดูคลิปที่แบบ หรือดูคลิปที่เขาทำแบบว่ารีวิวสินค้าหรืออะไรอย่างเงี้ย เราไม่ได้ตัดสินใจซื้อจากคลิปแกล้งอะ ส่วนตัวนะ ส่วนตัวเราละกัน แต่เราตัดสินใจซื้อจากคลิปที่เขาแบบรีวิวจริงๆ ดูใช้จริง เออ ดูผลิตภัณฑ์นี้มันเหมาะกับเรา ดูเสื้อตัวนี้มันแบบ มันได้นะ เสื้อตัวนี้มันเหมาะกับเรา ก็กดซื้อ แค่นั้น เออ เพราะฉะนั้นอะ คนที่จะจ้างนาราเราว่าต้อง ก็ต้องใจกว้างมากๆ ต้องมีเงินในระดับหนึ่ง มีเงินพอที่จะแบบโยนไปก้อนนี้ แล้วก็โอเค ก้อนเนี้ยคุณก็ไปทำให้แบรนด์ฉันมีชื่อเสียง มีแฮชแท็ก มีแบบคนพูดถึง อ่ะ แบรนด์ต่างๆ คนพูดถึง เออ ในขณะเดียวกันน่ะ เขาก็ต้องมีอีกก้อนหนึ่งอ่ะ ที่เอาไว้ทำแบบการตลาดแบบปักตะกร้าเออ ยิงแอด เออ ให้คนกดเข้าไปง่าย ซื้อง่าย ขายคล่อง ตัวสินค้าดี อันเนี้ยเราคิดว่าเจ้าของแบรนด์ที่จะจ้างนาราในอนาคต ก็ต้องทำการบ้านให้ชัดเจน เพราะว่าตัวครีเอเตอร์เอง ตัวช่องเองเนี่ย เขามีความชัดเจนในคาแรคเตอร์ แล้วก็วิถีทางของเขา ส่วนเรื่องของการส่งงานช้า การส่งงานไม่ครบ การอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยเป็นจุดที่นาราก็ต้องพัฒนา หรือว่าหาระบบมาครอบ หรือมีหลังบ้านที่แข็งแรงมากๆ ยกตัวอย่างอย่างเช่นแบบ ไม่ยกตัวอย่างละกัน เดี๋ยวพลาดพิง เอาเป็นว่าก็มี influ หลายท่านที่ประสบความสำเร็จกับการ กับการเป็น content creator ที่มีระบบที่ชัดเจน อ่ะยกตัวอย่างได้ อย่างเช่นคุณอนิสา เขามีการทำงานที่ชัดเจน ระหว่างการรีวิว การเป็นยูทูบเบอร์ การเป็น content creator คือเขาเขามีระบบที่ชัดเจนมากๆ มีเราไม่รู้ว่าหลังบ้านเขาเป็นไง แต่ว่าเขามีความชัดเจนอะในรูปแบบบริษัทอะไรต่างๆแบบ นึกออกไหมคือก็ต้องหาวิถีทางแบบ ของของคนใกล้ชิดคนสนิท เอามาครอบวิธีการทำงานของตัวเองจะได้ไม่พลาด ถูกปะเพราะว่าเรื่องของการส่งงานช้า เรื่องของการแบบส่งไม่ตรงส่งไม่ครบ หรือแบบไม่ได้มาตามวันเวลาที่กำหนดอย่างเงี้ย มันก็เป็นเรื่องที่เจ้าของแบรนด์มีสิทธิ์มีเสียงที่จะแบบว่าถามไถ่ได้ อันนี้เราไม่ว่ากันในมุมมองนี้ แต่ว่าอะลุ่มอล่วยกันขนาดไหน รักชอบกันขนาดไหน อันนี้อีกเรื่องนึง เพราะฉะนั้นน่ะ คนที่จะจ้างก็ต้องทำความเข้าใจกับตัวช่องทำความเข้าใจกับตัวครีเอเตอร์ในช่องว่าบุคลิกลักษณะ character เขาเป็นยังไง ถ้าคุณจะคาดหวัง ส่วนเรื่อง mass ไม่ mass เนี่ยมันเป็นเรื่องที่การันตียากมากๆ ถูกปะบางคลิปเราทำดีแทบตาย มันไม่วิ่ง บางคลิปเราไม่ทำเลยแม่งเสือกไป นี่มันคือเสน่ห์ของแบบแพลตฟอร์ม เออ ถ้าใช้เงินเยอะๆก็อาจจะดันไปได้ แต่ยังไงก็สู้ออร์แกนิกไม่ได้หรอก แต่ยุคนี้ยังไงก็ต้องใช้เงินในการดันบ้าง อืม ก็ก็คิดว่าน่าจะหมดแล้วสำหรับประเด็นเรื่องนี้เนาะ ก็คิดว่าใครที่จะจ้าง ก็ควรศึกษาให้ดี แล้วก็คิดว่าคุณจะใช้ประโยชน์กับเขาในแง่ไหน ถ้าคุณจะใช้ประโยชน์กับเขาในแง่ของการ turn กลับมาเป็นสินค้า อยากให้มัน mass มากๆ ต้องชั่งน้ำหนักว่ามันถูกต้องไหม ต้องดูเงินในกระเป๋าว่าเราพร้อมละลายทรัพย์มากขนาดไหน ทำสองทางก็ดีที่สุดแหละ หมายถึงว่าฝั่งนี้ฝั่งของนาราอาจจะทำให้แบบแบรนด์มีชื่อเสียง อ่ะ แบรนด์โด่งดังข้ามคืน มีแฮชแท็กแน่นอน แล้วคนก็จะวิ่งไปหาอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งที่คุณจะปิดการขายยังไง เอ่อ สินค้า present ออกมาแบบไหน การตลาดเป็นยังไง โปรโมชั่นเป็นยังไง สินค้าคุณน่าสนใจขนาดไหน เนี่ยก็เป็น hook ที่มันจะตัดสินใจซื้อได้ ส่วนเรื่องของแฟนคลับ สมมุติว่าฝั่งนี้ ฝั่งนาราทำคลิปดีมากแฟนคลับอยากสนับสนุน เพราะว่าเป็นนารา เพราะว่าอยากจะทำให้นาราแบบปลดหนี้ต่างๆนานา ก็อาจจะเป็นอานิสงส์ที่ turn กลับไปหาสินค้า แต่อย่าคิด อย่าไปคิดตั้งแต่แรกว่าการทำคลิปแกล้งของนารา จะนำพามาสู่การ turn กลับมา มันอาจจะ turn กลับมา แต่มันอาจจะไม่ turn กลับมาก็ได้ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยเนาะ ก็ ไม่ได้ออกกำลังกายเลย เดี๋ยวไปออกกำลังกายอีกนะ ก็เมาท์มอยกันประมาณนี้นะ ใครเห็นยังไงลองคอมเมนต์กันได้ เราไม่ด่ากันแล้ว เราเลิกด่ากันแล้ว เราไม่ต้องด่ากันหรอก เราลองมาวิเคราะห์ว่า เออ ถ้าสมมติถ้าเราเป็นเจ้าของแบรนด์เราจะจ้างนาราแบบไหน เราชอบ feel ไหน เราลองจินตนาการดูนะจ๊ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ด้วยนะ